อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ กลับมาพบกับช่วงนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์สำหรับชาวบ้านอีกครั้งครับ พบกับท่านวิทยากรครับท่านอาจารย์ฟริดเด่นยิ่งโยชน์และกับผมอิสากนกหงส์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับในช่วงของตอนที่แล้วนะครับ ท่านอาจารย์ฟริดก็ได้อธิบายครอบคลุมของสารฉบับที่หนึ่งเนี่ยเกือบจะครบทั้งหมดแล้วละครับทีนี้ว่าพอดีผมยังมี บางตอนของเนื้อหาสารที่ยัง ติดนิดนึงอยากจะเรียนถามอาจารย์นะครับที่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะทราบเหมือนกันว่า ในเนื้อหาของสารอยู่ตอนหนึ่ง ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามท่านได้เขียนว่า แต่ต้อนฮะและซูเบสยังทำสิ่งที่ง่ายดายที่สุดของเขาทั้งสองลงไป
ครับ
สิ่งที่ง่ายดายตรงนั้นนี่คือหมายถึงสิ่งใดครับ
ครับ ในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์นะครับ เราได้คุยพูดคุยกันแล้วว่า มีกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยเดินทางมา แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะจัดการกับท่านคอลิฟะห์อุสมานจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็ ทั้งตอลฮาและซูเบรเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย นะครับก็คือไปกดดันท่านคอลิฟะห์อุสมาน นะครับถึงขนาดที่ว่า เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยก็คือว่าผู้ประท้วงที่มาจากอียิปต์เนี่ยได้ร้องเรียนว่าเจ้าเมืองอียิปต์ที่เป็นน้องบุญธรรมของท่านคอลิฟะห์อุสมานเนี่ย
ครับ
ได้ปกครองแบบอยุติธรรมต่อบรรดาประชาชน ท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยก็ถึงขนาดว่าเดินทางเข้าไปพบ คอลิฟะห์อุสมานที่ที่บ้านของคอลิฟะห์เลย
ครับ
แล้วก็ได้ตกลงกันว่าจะเปลี่ยนเจ้าเมืองอียิปต์เนี่ย จากน้องบุญธรรมของ คอลิฟะห์อุสมานเนี่ย มาเป็น มุฮัมมัดบินอบูบักร นะครับซึ่งพอเราได้ยินคำว่าบินอบูบักรเนี่ยเราก็ต้องทราบแน่นอนว่าเป็นบุตรชายของท่านอบูบักร
ครับ ของท่านอบูบักรครับ
แล้วทำไมท่านอิหม่ามอะลีถึงได้ แต่งตั้งคนผู้นี้นะครับซึ่งเราก็ได้คุยกันมาแล้วว่าเขาเป็นบุตรคนสุดท้องที่มีอายุเพียงสามเดือนตอนที่ท่านอบูบักรเสียชีวิตแล้วก็
ครับ
ท่านอิหม่ามอะลีก็รับเอามารดาของมุฮัมมัดบินอบูบักรเนี่ยมาเป็นภรรยาของท่าน
ครับ
ก็เป็นคนที่เติบโตในในครอบครัวของท่านอิหม่ามอะลี ในระหว่างที่ส่งท่านอิหม่ามท่านมุฮัมมัดบินอบูบักรไปเป็น เจ้าเมืองอียิปต์เนี่ย ยังไม่ทันที่จะถึงเมืองอียิปต์เนี่ยปรากฏว่ามีอูฐซึ่ง คนที่ขี่อูฐมาเนี่ยจำได้ว่าเขาคือคนรับใช้ของคอลิฟะห์อุสมาน ก็มีการหยุดอูฐแล้วก็จับ ตัวคนใช้คนนี้มาแล้วก็ค้นตัวเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นสารมาจากคอลิฟะห์ที่บอกว่า ให้เจ้าเมืองคนเก่าเนี่ยที่เป็นน้องบุญธรรมของคอลิฟะห์อุสมานเนี่ย
ครับ
สังหาร มูฮัมหมัดบินอบูบักรเสีย แล้วก็เป็นเจ้าเมืองต่อไป มีตราประทับของคอลิฟะห์เรียบร้อย มูฮัมหมัดบินอบูบักรจึงนำบรรดาประชาชนชาวอียิปต์เนี่ยเดินทางกลับมาที่มะดีนะห์ทันทีแล้วก็ถามว่า นี่คือนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมจึงมีสารฉบับนี้เป็นของท่านมีตราสแตมป์ของท่านท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทำเอง แต่ยอมรับว่าตรานี่เป็นตราของท่านแล้วก็ยอมรับว่าคนรับใช้ที่ ที่ขี่อูฐไปเนี่ยก็เป็นคนรับใช้ของท่านอูฐก็เป็นอูฐของท่าน
ถือสารไป
อันนี้ก็เป็นหลักฐานว่าไม่มีใครแน่นอนถ้าท่านอุสมานไม่ไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยคนที่มีสิทธิ์ที่จะใช้สแตมป์ของท่านได้ก็คือบุตรเขยของท่าน
ครับ
ก็คือ มารวานอิบนิฮากัมนั่นแหละครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยภรรยาที่มีชีวิตอยู่กับท่านอุสมานคือท่านหญิงไนละเนี่ยท่านไนละเนี่ย
ครับ
ก็ยังเตือนท่านอุสมานว่าเนี่ยให้ปลดหรือว่าให้ จัดการ มารวานอิบนิฮากัมเนี่ยออกไปเสียแต่ด้วยความเป็นลูกเขยเนี่ย
ครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับแล้วก็ไม่มามาลีเห็นเหตุการณ์นี้มันบานปลายท่านก็ไม่ ไม่เข้ามายุ่งถึงขนาดที่แม้แต่ท่านคอลิฟะห์อุสมานเนี่ยไปขอร้องท่านให้ช่วยเหลือท่านก็บอกว่าท่านไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้ถ้าหากว่าตราบใดยังไม่จัดการกับมารวานอิบนิฮะกัม จะเห็นว่าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะท่านจะถูกสังหารเนี่ยมีอยู่จำนวนมาก
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์มันสลับซับซ้อน แล้วเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ท่านต้องเอ่อ พบชะตากรรมเช่นนี้คือว่าท่านก็ได้ส่งจดหมาย สารไปยังเจ้าเมืองต่างๆของท่านทั้งหมดเนี่ยให้ส่งกำลังทหารมาช่วยเหลือท่านในการ ปะทะหรือว่า จัดการกับพวกผู้ประท้วงเนี่ยแล้วสารนั้นก็ถูกส่งไปถึงมูอาวิยะห์ในฐานะเจ้าเมืองดามัสกัสด้วยแต่มูอาวิยะห์เนี่ย คือรีรอที่จะส่งทหารเข้ามา ไม่ยอมส่งเข้ามาทันทีแล้วก็รอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมีวาระของของ
อืม
มูอาวิยะห์อยู่ซึ่งเราจะพูดกันในโอกาสที่ เรา จะได้พูดถึงเนื้อหาของนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์ในตอนต่อๆไป
ครับ
ทีนี้ คุณอิซาก็ถามว่าแล้วก็ บรรดาคนเหล่านี้เนี่ยทำไมจึงเดินทางไปที่บัสเราะห์ นะฮะ แล้วก็ ท่านอิหม่ามอะลีก็กำลังเตรียมตัวเดินทางไปที่บัสเราะห์
ครับ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่ว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นมุฮาญิรีนเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขเหมือนกับที่อับดุลเราะห์มานบินเอาฟตั้งเงื่อนไขกับท่านตอนที่แข่งขันกับอุสมานละ
ครับ
ที่ว่า ปกครองตามกิตาบุลลอฮ์ ตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์และตามแนวทางของคอลิฟะห์สองคนแรกตอนนี้ไอ้เงื่อนไขที่สามเนี่ยถูกตัดทิ้งละ ว่าอาลีจะปกครองตามแบบของตนเองก็ได้
ครับ
ท่านก็ยังไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้จนกระทั่งตอนท้ายและซูเบรเนี่ยได้ไบอะห์แล้วก็บอกว่าจะสนับสนุนท่าน แต่ว่าในเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยครับไม่กี่วันเนี่ยตอลฮะและซุเบรก็ได้มาบอกท่านว่าต้องการจะเดินทางไปทำอุมเราะห์ที่ ที่มักกะฮ์
มักกะฮ์ครับ
แล้วก็สองคนนี้ก็เดินทางจาก เมืองมะดีนะห์ไปยังเมืองมักกะฮ์ ทีนี้สาเหตุที่สองคนเนี่ยละเมิด สัตยาบันที่ให้ต่อท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยเพราะอะไร ก็เพราะว่าตอลฮะและซุเบรเนี่ยหลังจากที่ท่านซะดาเสียชีวิตแล้วแล้วก็มีชีวิตอยู่ในช่วงของคอลีฟะห์สามคนแรกเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมีกิจการค้า ระหว่างอิรักแล้วก็มะดีนะห์แล้วก็เลยไปถึงเมืองต่างๆแล้วก็ไปถึงเยเมน ทำให้สองคนเนี่ยมีฐานทางเศรษฐกิจที่ใหญ่มากอยู่ในเมืองบัสรอและก็กูฟะห์
ครับ
ขณะที่มีการกล่าวกันว่าอับดุล ตอลฮะเนี่ยมีรายได้จากธุรกิจการค้าที่อยู่ในเมืองกูฟะห์เนี่ยวันละถึง หนึ่งพัน ดีนาร์
อืม
แล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายมีข้าทาสมีที่ดิน มีตึกรามบ้านช่องที่ทำเป็น ค้าขายเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
สรุปว่าเป็นขั้นระดับอภิมหาเศรษฐีในสมัยนั้นเลย และสองคนเนี่ยก็ได้มาขอต่อท่านอิหม่ามอะลีว่า เขาทั้งสองคนเนี่ยต้องการจะเป็นเจ้าเมืองกูฟะห์คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะไปเป็นเป็นเจ้าเมืองบัสรอ แต่ว่าในการขอครั้งนี้อิหม่ามอะลีไม่ไม่ไม่ยินยอมตามด้วยเพราะท่านก็ไม่ต้องการอันคือที่คุณ
อืม
มาขอเนี่ยมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ซึ่งไม่ใช่เป็นการขอเพื่อที่จะ ปกครองตามหลักการของอิสลามท่านก็ไม่อนุมัติ
ซึ่งเป็นการขอภายหลังจากการที่ให้สัตยาบันต่อท่าน
ให้สัตยาบันแล้วครับเมื่อเห็น
ภายหลังจากท่านที่ท่านอุสมานได้ถูกสังหารด้วย
ใช่ครับใช่
ครับ
แล้วก็ในขณะที่ท่านอุสมานอยู่ในวิกฤตการณ์สองคนนี้ก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะ จัดการกับท่านอุสมานคือบีบบีบเรียกว่าบีบรัดให้ท่านอุสมานเนี่ยทำตามเงื่อนไขที่ตัวเองต้องการ
ครับ
เมื่อไม่ได้รับการตอบสนองให้เป็นเจ้าเมืองกูฟาและบัสรอเนี่ยสองคนก็อ้างว่าต้องการไปทำอุมเราะห์ที่เมืองมักกะฮ์แล้วไปพบท่านหญิงไอชาที่นั่น เดิมทีท่านหญิงไอชาเนี่ยต้องการที่จะเดินทางจากมะดีนะห์มาที่เดินทางจากมักกะฮ์มามามาที่มะดีนะห์เพื่อจะมาจัดการกับคนที่สังหารท่านอุสมาน
มักกะ
ทีนี้จะจัดการยังไงในเมื่อในสมัยท่านอุสมานเนี่ยท่านหญิงไอชาก็มีความขัดแย้งกับอุสมานอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือไม่ไม่ไม่เรียกว่าไม่ทัศนะไม่ตรงกันอยู่แล้ว ทีนี้เมื่อท่านอุสมานถูกสังหารก็ คนที่เป็นคอลิฟะห์คนใหม่ก็เกิดไม่ตรงทัศนะของท่านอีกแต่ท่านเนี่ยได้รับคำแนะนำจากตอลฮะและซุเบรว่า เดินทางมาที่มะดีนะห์ไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าบรรดาคนที่อยู่ที่มะดีนะห์เนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาลทั้งคนที่มาประท้วงจากอียิปต์ จากเยเมนจากอิรักจากอะไรทั่วไปหมดเข้าไปก็ไม่สามารถจัดการได้ ให้เราเดินทางไปบัสรอห์ดีกว่า
อื
ก็แสดงว่าตัลฮะและซุเบรเนี่ยมีข้อมูลเพียงพอ ก็มีคำถามว่าเมื่อเอ่อ เขาเนี่ยคือเมื่อคุณเนี่ยมีเจตนาที่จะจัดการคดีความที่มีการสังหารท่านอุสมานเนี่ย แล้วก็ศพของท่านก็อยู่ที่มะดีนะห์
มะดีนะห์
คดีสถานที่เกิดเหตุก็อยู่ที่มะดีนะห์ตัวฆาตกรต่างๆที่มีส่วนร่วมในการสังหารท่านอุสมานก็อยู่ที่มะดีนะห์ แล้วทำไมพวกคุณถึงเดินทางไปที่บัสรอ ก็เนื่องจากนี่แหละเหตุผลที่ว่าจัดการกับคนที่อยู่ที่มะดีนะห์ไม่ได้เมื่อจัดการไม่ได้ก็คือจัดการกับท่านอิหม่ามอะลีไม่ได้
ครับ
ก็เดินทางไปบัสรอท่านอิหม่ามอะลีก็ ส่งสารฉบับนี้ไปที่เมืองกูฟะห์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนท่านที่จะระดม กองทัพของท่านเนี่ยไปสมทบที่เมืองบัสรอแล้วก็จะไป คือการเดินทางไปที่บัสรอเนี่ยท่านอิหม่ามอะลีไม่ได้มีเจตนาจะไปสู้รบปรบมือกับคนเหล่านี้ จะไปเจรจา ต่อไม่ให้ต่อรองเจรจาความกันว่าจะเอายังไงมีเหตุผลอะไรถึงไม่ยอมรับการปกครองของท่าน
ครับ
แล้วท่านก็ได้บอกอย่างชัดเจนว่า กรณีการสังหารท่านอุสมานเนี่ยท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
แต่ท่านก็จะทำการสืบสวนแต่ว่าก่อนจะสืบสวนเนี่ยภาระเร่งด่วนของบ้านเมืองเนี่ยอยู่ที่การจัดการบ้านเมืองให้กลับมาอยู่ในคันลองคองธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามหลักการที่ท่านศาสดาได้วางการปกครองไว้ก่อน
ครับ
ส่วน คดีความของท่านอุสมานเนี่ยท่านก็ได้กล่าวในสารอื่นๆด้วยว่า เขารู้กันดีทั้งหมดนั่นแหละครับว่า ใครเป็นคนสังหารท่านอุสมาน แล้วจะมาเรียกร้องอะไรกับกับกับท่านในเมื่อท่านกับ คนเหล่านั้นกับท่านเนี่ยก็รู้เพราะเหมือนกันที่ว่า ใครเป็นคนสังหารท่านอุสมาน ท่านจึงไม่ดำเนินการสิ่งเหล่านี้ก่อน ทีนี้มันมีข้อ เขาเรียกว่าเป็นข้อพิสูจน์หลักฐาน อยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า สาวกสำคัญของท่านศาสดาคนหนึ่งคือท่านฮุไซฟะห์อิบนุยามานซึ่งเป็นชาวอันซอรเนี่ย พำนักอยู่ที่เมืองกูฟะห์และท่านก็มีอายุมากแล้วเนี่ยท่านก็ได้ส่งการไบอะห์ ให้กับท่านอิหม่ามอะลีที่มะดีนะห์ คือท่านมาเองไม่ได้ท่านก็ไบอะห์อยู่ที่มะดีนะห์แล้วก็ส่งข่าวมาให้ท่าน ฮุไซฟะห์อิบนุยามานเนี่ยเป็นซอฮาบะห์คนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของท่านศาสดาเพราะอะไรครับ เพราะว่าท่านศาสดาเนี่ยได้เคยเรียกท่านไปสั่งเสียเป็นการส่วนตัว
ครับ
โดยแจ้งชื่อซอฮาบะห์ของท่านในสมัยนั้นน่ะที่เป็นมุนาฟิกไว้ ว่าคนนี้คนนี้เป็นมุนาฟิกแต่บอกกับฮุไซฟะห์อิบนุยามานไว้คนเดียว แล้วก็ ท่านก็สั่งว่าถ้าหากว่าคนเหล่านั้นน่ะที่ท่านบอกชื่อไว้เนี่ย เสียชีวิตฮุไซฟะห์จะต้องไม่ไปละหมาดญะนาซะห์คนเหล่านั้นซึ่งมีประมาณ เจ็ดแปด คนอะไรเนี่ยนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็เที่ยวติดตามดูว่าในเวลามีซอฮาบะห์คนใดตายเนี่ยก็จะดูว่าฮุไซฟะห์เนี่ยไปละหมาดคนนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่ไปก็ไม่ไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ท่านอุมัรเนี่ย
อืม
ในขณะเป็นคอลิฟะห์เนี่ยถึงขนาดสั่งท่านฮุไซฟะห์อิบนุยามันไปเลยว่าเมื่อท่านตายเนี่ยจะต้องไปละหมาดญะนาซะห์ท่านนะ
อืมครับ
อ่า นะครับก็คือเนี่ยก็คือความสำคัญของฮุไซฟะห์อิบนุยามันเนี่ยเป็นคนที่มาบัยอะห์กับท่านอิหม่ามอะลีจากเมืองกูฟะห์ เป็นการแสดงให้เห็นว่าฐานกำลังของท่านอิหม่ามอะลีที่อยู่ที่กูฟะห์เนี่ยแข็งแรงมาก
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ได้ส่งสารแล้วท่านก็เริ่มออกเดินทางจากมะดีนะห์เนี่ย ไปยังเมืองบัสเราะห์เพื่อไปสมทบกับ ไปพบกับกองทัพหรือว่าคนของฝ่ายท่านหญิงไอชาตอลฮาแล้วก็ซูเบร
ซูเบต
ที่นั่นครับ
อืม
อันนี้คือ
ครับ
สาเหตุ
แสดงว่าเจตนารมณ์ของท่านท่านหญิงไอชะห์ตอนฮาซูเบตเนี่ย
ครับ
นอกจากที่จะไม่ยอมรับการปกครองท่านอิหม่ามอาลีแล้วเนี่ย ก็มีเจตนารมณ์ที่จะฝ่าฝืนและต่อต้านด้วย
ต่อต้าน ต่อต้านกันครับผม
อืม
ซึ่งเราก็เราจะไม่ได้ไปพูดว่ามันต่อต้านถูกผิดยังไงเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลว่าเขาต่อต้านอันนี้เป็นข้อมูล
ครับ ครับ
ความจริงทางประวัติศาสตร์
ครับ
สารของอิหม่ามอะลีฉบับนี้เป็นข้อมูลยืนยันว่า บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหญิงไอชาก็เป็นอุมมุลมุมินีนเนี่ยก็มีความขัดแย้งกัน
ครับ อืมครับ
นะครับ
แล้วเหตุการณ์ต่อเนื่องจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ถึงขั้นเกิดเป็นสงครามไหมครับ
สงครามครั้งนี้ก็เกิดขึ้นที่ที่เมืองบัสเราะห์แล้วก็เราเรียกกันว่าสงครามยามัน หรือสงครามอูฐคำว่ายามันในภาษาอาหรับเนี่ยก็แปลเป็นไทยว่าอูฐ
อืมครับ
นี่ทำไมถึงเรียกว่าสงครามอูฐ
ครับผม
นะครับสงครามอูฐก็คือว่าท่านหญิงไอชาที่เป็น แม่ทัพของฝ่าย ฝ่ายต่อต้านกันแล้วกันนะครับขี่อูฐเป็นพาหนะ
ครับ
นี่อูฐตัวนี้มาจากไหน อูฐตัวนี้เป็นอูฐที่บรรทุกเอาภาษี ที่เก็บได้จากเมืองเยมันหรือเมืองเยเมนเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็เป็นผู้ปกครองในสมัยของ คอลิฟะห์อุสมานถูกไหมที่ว่าตั้งสิบสองหัวเมืองแล้วก็เยเมนเนี่ยเป็นหัวเมืองหนึ่ง
ครับ สิบสองเมือง
ผู้ปกครองเมืองเยเมนนี่ก็ได้บรรทุกเอาภาษีอากร ต่างๆเนี่ยมากับอูฐหลายตัวเลยหลายสิบตัวเลยแต่ว่าอูฐที่ ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเป็นอูฐที่ตัวใหญ่ที่สุด ทีนี้เมื่อเดินทางมาระหว่างทางเนี่ยก็ได้ข่าวว่าท่านคอลิฟะห์อุสมานเนี่ยถูกสังหารเสียชีวิตแล้ว แล้วก็ท่านอิหม่ามอะลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์เจ้าเมืองเยเมนคนนี้ก็เป็นลูกน้องหรือว่าเป็นคนของท่าน คอลิฟะห์อุสมานแล้วก็รู้ว่าเกิดกลุ่มต่อต้านคอลิฟะห์อาลีขึ้นที่เมือง
อุสมาน
มักกะฮ์ก็ บ่ายโฉมหน้าจากมะดีนะห์เนี่ยเลยเข้าไปที่มักกะฮ์แล้วก็นำเอา ภาษีทรัพย์สินต่างๆที่เก็บภาษีมาเนี่ยไปมอบให้กับฝ่ายต่อต้านเป็นทุนในการทำสงครามกับท่านอิหม่ามอาลีแล้วก็ได้มอบอูฐตัวเนี้ย
ครับ
หัวหน้าอูฐทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าอูฐตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็มอบให้เป็นพาหนะของท่านหญิงไอชาในการรบกันที่สงครามเมืองบัสเราะห์หรือสงครามอูฐอย่างที่ว่านี้
ครับผม
ครับ
แล้วเหตุการณ์ในการรบในครั้งนั้นผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
หาผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันเป็นความลำบากใจอย่างที่สุดของท่านอิหม่ามอะลีเพราะว่าผู้ที่บัญชาการรบเนี่ยก็เป็นถึงภริยาของท่านศาสดา
ครับ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะเดินทางออกจากมักกะเนี่ย ท่านหญิงอาชาก็ได้ชักชวน บรรดาภริยาของท่านศาสดาที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
หลายคนเนี่ยเดินทางร่วมไปด้วย ก็มีบางคนที่เดินทางไป ครับก็มีคนหนึ่งก็คือท่านหญิงฮัฟซอที่เป็น บุตรสาวของท่าน คอลิฟะห์อุมัรเนี่ยเข้าไปด้วยแต่ว่าบางคนของท่านของภริยาท่านศาสดาไม่ได้เดินทางไปด้วยอย่างเช่นท่านหญิงอุมุสลามะ
ครับ
ก็ไม่ยอมเดินทางไปด้วยแล้วก็ยังให้คำ ตักเตือนแนะนำท่านหญิงไอชาว่าไม่สมควรจะทำสิ่งนี้เพราะว่าท่านศาสดาเนี่ยได้สั่งไว้อย่างแน่นอนว่าบรรดา บรรดาภริยาของท่านเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความสำรวมตนแล้วก็ พำนักอยู่แต่ภายในบ้านแล้วก็ในวันนี้เนี่ยท่านศาสดาก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วและการที่ไปเป็นผู้นำกองทัพ
ครับ
นำการต่อสู้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าด้วย การกระตุ้นคือด้วยเจตนารมณ์ของท่านหญิงไอชาหนึ่งการกระตุ้นของตอนฮะและซูเบตที่ผิดหวังมาจากตำแหน่งเจ้าเมือง
ครับ
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือซูเบตเนี่ยมีบุตรชายคนหนึ่งก็คืออับดุลลอฮ์อิบนิซูเบต
ครับ
ซึ่งเกิดจากท่านหญิงอัสมาซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของท่านหญิงไอชาก็คือหลาน
หลานฮะ
แล้ว อับดุลลอฮ์อิบนิซูเบตเนี่ยแหละครับเป็นคนที่มี ambition หรือว่ามีความทะเยอทะยานที่จะขึ้นเป็นคอลิฟะห์ของโลกอิสลาม ขณะที่พ่อตัวเองคือท่านซูเบตเนี่ยไม่ได้มี ความทะเยอทะยานก็แค่เป็นอยากเป็นเจ้าเมือง
เป็นเจ้าเมืองครับ
แต่ว่าอับดุลลอฮ์เนี่ยมีเจตนารมณ์มีมี agenda ของตัวเองก็ ผลักดันหรือว่าให้กำลังใจที่ไอชาดำเนินการต่อไปแล้วก็ระหว่างที่เดินทางจากมักกะฮ์ไปยังเมืองบัสเราะห์เนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นการเตือน ท่านหญิงไอชาว่าสิ่งที่กระทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เหมาะสมก็คือว่า เมื่อไปถึงตำบลตำบลหนึ่งเนี่ยนะครับก็ในเวลากลางคืนเนี่ยได้มีเสียงสุนัขเนี่ย ได้เห่าหอนขึ้นมาแล้วก็หญิงไอชาก็ได้รำลึกถึงในครั้งหนึ่งที่ท่านศาสดาเนี่ยได้เดินทางมาพร้อมกับบรรดาศาสดา แล้วก็มาถึงตำบลตำบลหนึ่งที่เรียกว่าเฮาอัพ แล้วก็ท่านก็ได้บอกว่าในการละอนาคตข้างหน้าหลังจากที่ฉันได้จากไปแล้วเนี่ยจะมีภริยาคนหนึ่งของฉันเนี่ย
ครับ
ได้ทำการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของฉันและอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็จะมาที่ตำบลเนี้ยที่เฮาอัพเนี่ยแล้วก็จะมีสุนัข เห่า ถ้าหากว่าพวกเจ้าคือบรรดาภริยาทั้งหมดเนี่ยได้ประสบเหตุการณ์เนี่ยพึงรู้เถิดว่าการกระทำนั้นเนี่ยกำลังไปสู่การฝ่าฝืนก็ให้เลิกกระทำหรืออย่ากระทำแล้วในคืนนั้นก็มีสุนัขที่เฮาอัพที่ตำบลนั้นเนี่ยสั่งเห่า
อืม ครับ
หญิงไอชาจึงได้ หาคนที่มีความรู้เรื่องภูมิประเทศว่าตรงนี้คือที่ไหนเนี่ยมาแล้วก็คนนั้นก็ยืนยันว่าเนี่ยเรียกว่าตำบลเฮาอัพ แต่ว่าท่านแต่ว่าอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรเนี่ยซึ่งเป็นหลานของท่านเนี่ยไม่ยอมล้มเลิกความคิดนี้ก็ได้เอาชายฉกรรจ์เนี่ยประมาณสี่สิบคนเนี่ยมายืนยันว่าที่นี่ไม่ใช่ฮาวอัพ ท่านหญิงไอชาจึงคลายความกังวลแล้วก็สั่งให้เดินทัพต่อไปยังเมืองบัสรอ
เพื่อไม่ให้ตรงกับสิ่งที่ท่านศาสดาได้พูดพูดเอาไว้
ก็ก็คือว่าถ้าไม่ใช่ฮาวอัพก็ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าก็อันนี้ก็ทางนักประวัติศาสตร์ก็บันทึกว่าเป็นการยืนยันเป็นพยานเท็จครั้งแรกในประวัติศาสตร์อิสลาม
ก็ไม่ใช่
เมื่อกอง
สี่สิบคนนะครับ
สี่สิบคนนะครับเมื่อเดินทางออกจากฮาวอัพแล้วไปถึงที่บัสรอเนี่ยก็ ไปจัดการกับเจ้าเมือง นะครับเจ้าเมืองก็คือเมื่อท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยได้ขึ้นเป็นคอลิฟะห์แล้วก็จัดการเปลี่ยนเจ้าเมืองบัสรอแล้ว
ครับ
ท่านอุสมานอิบนุฮุนัยฟเนี่ยก็เป็นเจ้าเมืองของท่านอิหม่ามอาลีก็ถูกจับ แล้วก็ถูกก้อนผม แล้วก็ถูกกักบริเวณถูกขังไว้ที่เมืองบัสรอแล้วก็ บรรดาทรัพย์สินภาษีที่เก็บจากประชาชนมาได้ของเมืองบัสรอเนี่ยก็เอาไปใช้ในการทำสงครามทั้งหมดเลย
คือโดนยึดเมือง
ยึดเมืองนะแล้วก็ ท่านอิหม่ามอาลีก็ยกกองทัพของท่านมาเนี่ยมาประชิดเมืองบัสรอแล้วก็ส่ง คนเจรจากับฝ่ายต่อต้านนี้แต่ว่าไม่สามารถที่จะตกลงกันได้
ครับ
แล้วก็ท่านอิหม่ามอาลีก็ได้ส่งทหารของท่านคนหนึ่งเนี่ยออกไป พูดถึงว่าเรามาเนี่ยเป็นกองทัพของอาลี เราอยู่กับอัลกุรอานเราอยู่กับหลักการก็ว่ากันไปแต่ว่า
ครับ
ทหารคนนั้นก็ถูกยิง แล้วก็การรบก็เกิดขึ้นจากการ ยิงครั้งนี้นะครับก็ในการรบเนี่ยก็ท่านหญิงไอชาก็อยู่บนหลังอูฐตัวใหญ่เนี่ยนะครับท่าน
ครับ
อิหม่ามอาลีก็ใช้กุศโลบายที่ว่าให้ท่านมาลิกอัลอัชตัตซึ่งเป็นแม่ทัพของท่านเนี่ย สั่งทหารฝีมือดีเนี่ยเข้าไปที่ขาอูฐแล้วก็ตัดขาทั้งหมดเลย
ครับ
จนกระทั่งขาอูฐนี่ไม่มีคือขาดหมดแล้วก็อูฐก็ล้มลงแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
นำตัวท่านหญิงไอชามาได้ ซึ่งในกองทัพของอิหม่ามอาลีก็มีท่านมูฮัมหมัดบินอบูบักรที่เป็นน้องชายของท่านเนี่ยอยู่ในกองทัพด้วย
ครับ
ก็ให้ความ นำท่านหญิงไอชาเนี่ยมาที่ ในค่ายพักนะครับแล้วก็สู้รบกันต่อไปทหารของฝ่ายท่านหญิงไอชาไม่เห็นว่าอูฐของท่านหญิงไอชาเนี่ย ถูกทำทำร้ายแล้วแล้วก็ท่านหญิงไอชาถูกถูกควบคุมตัวไปแล้วเนี่ยก็แตกกระจายไป นี้ในระหว่างรบเนี่ยนะครับแน่นอนว่า
ครับ
มารวานอิบนุฮะกัม ลูกเขยของท่านท่าน อดีตคอลิฟะห์อุสมานก็อยู่ในกองทัพของหญิงไอชาด้วยตัลฮะและซูเบรก็อยู่ในกองทัพของท่านหญิงไอชาด้วยแต่ว่า เกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นระหว่าง มารวานอิบนุฮะกัม ตัลฮะและก็ซูเบรนะครับซึ่ง เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง ให้เห็นสัจธรรมได้ว่าการกระทำที่ผ่านมาแล้วก็ผลกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันชี้ถึงอดีตที่ผ่านมาและจะชี้ไปถึงอนาคตอีกด้วย
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับเหตุการณ์นี้ที่น่าสนใจนี่คงต้องหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า
ครับผมครับ
เป็นน่าเสียดายครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราก็ได้หมดลงครับ ก็กลับมาพบกับท่านอาจารย์ฟริดเด่นยิ่งโยชน์และกับผมอีซากนหงใหม่ ในช่วงของนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์ฉบับชาวบ้านในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์